Ừ, ừ, ừ à, tăm lôi. Là... Ừ. <laughs> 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 áo. Anh anh này đi, ra mới ra tít. Thôi đió. Mà tầm nó nghe, mà nhìn tăm nó nghe. Yên tăm nó nghe mỏng anh đây, yên bên mỏng anh đây. Ní ní เอาประเีเอาประีงเอาตอกตอกเกือกันเอาเกือแเ้าเอาเกือกล่อเกะเเนเล่ล้สั่นไปด้วยเลยสั่นแบบเอตัวสั่นด้วยแบนด้ยทำไรแบนแบนแบนกรยกวางอน บายบายพี bye bye, e, ่เต้ก่อนเลยบายบายจุ๊บจุ๊บกันเอ้ย่าทำเดยกกันบายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรลยสวัสดีครับอย่างไงดีครับ